ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ผม OngZLee นะครับผม วันนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบแปด วันพฤหัสนะครับผมวันนี้นะครับตัวเกมได้เปิดช้านิดนึงครับเปิดที่บ่ายสามนะครับผม เออวันนี้มีแพ็ค Fan Choice กับแพ็ค เอ่อ Player of the Week แล้วก็ไอคอนยูเวนตุสนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเปิด Fan Choice แล้วกัน ก็เออตัวแรกจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมคูลิบาลีนะเอโมบิเล่ลูกากูโกดินครับผมสปาร์ตาแล้วก็ ก็ประมาณนี้ครับผมตัวแรกมาเลยครับผม ผมอยากได้เออคูลิบาลีนะฮะเนี่ยตัวแถวบนได้หมดเลยแล้วก็ เออนั่นแหละอยากได้ นั่นแหละเออ ไม่ค่อยอยากได้โรนัลโดนะเพราะว่าเวอร์ชันนี้น่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไม่ได้ผมไม่ได้ดูค่ารีวิวมานะครับผมเอามาเลยตัวแรกมาไปที่หนึ่งร้อยทองผมมีสามร้อยทองนะฮะ ไปแล้วครับคูลิบาลีนะฮะ ไปเลยครับ อิตาลีอยู่แล้วฟึบโอ้โหเดียสโก้นะฮะ เบอร์เก้านะครับผม ถือว่าได้อยู่นะพอได้อยู่ โอ้นี่ เอ้ย มาแล้วตัวแรกนำทางมาดีอยู่ อยากได้คูลิบาลีนะครับผม เดี๋ยวดูตัวก่อน เอ่อคูลิบาลีประมาณนี้คูลิบาลีคืออยากได้คูลิบาลีตัวเดียวเลย มาเลยมาเลยคูลิบาลี คูลิบาลี คูลิบาลีคูลิบาลี ผิวดำ โอ้โหเบอร์เจ็ดโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโด เออมาเอามาเก็บไว้ก็ได้วะ อ่ามาครับผมเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับตัวนี้ตันอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผม อ่าล็อกไปเลย มาแล้วครับตัวต่อไป คูลิบาลีว่ะยังไงก็ต้องมา คูลิบาลีต้องมา ลูกากูไหมลูกาลูกากูก็ได้มาคูลิบาลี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  ปึ้งเฮ้ยอ๋ออี กองหน้านะผมเป็น อะไรนะอ่านชื่อไม่ออกอะชื่อมาดูอ่านยากๆผมอ่านไม่ออกแล้วกันขออภัยด้วยนะฮะ มีที่กองหน้าวิถือว่าได้อยู่นะ สามร้อยทองนี่ผมว่าคุ้มอยู่นะ ได้โรนัลโดอุ้ยได้หน้าเป้าสองตัวนี่หว่า ไม่ได้คูลิบาลี่อ่ะ ผมได้โรนัลโดนะครับผม ดีเซโก้ แล้วก็นี่ เอ่อ ประมาณนี้นะครับผมผมผมมีแค่สามร้อยทองนะ เออสำหรับใครที่อยากไปเปิดก็ไปเปิดกันได้เลยนะครับผมตอนนี้นะผมเซิร์ฟเปิดแล้วนะเออ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในทำการทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับผมมีคนดูเยอะค่อนข้างเยอะแหละผมขอบขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย